If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
จะ จะทำอะไร นายคิดจะฆ่าฉันงั้นเหรอ หยุดนะหนิงหยู หยุดนะอาจารย์เมิ่ง ถ้าขยับแม้แต่ก้าวเดียว ผมจะฆ่าเจ้าหมอนี่จริงๆแน่ ท ทำไม แรงกดดันแบบนี้ เหมือนฉันกำลังยืนอยู่ต่อหน้าปรมาจารย์ ไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่ฆ่านายหรอก ตาหมัดเหล็กนั่น ฉันยกให้ก็ได้ แต่จำไว้ว่านั่นเป็นของขวัญจากฉัน และสำนึกบุญคุณที่ฉันไว้ชีวิต อัจฉริยะงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า วิญญาณชั่วร้ายที่ประตูต้องการ ดูเหมือนฉันจะเจอมันแล้ว หอทดสอบ ที่นี่หอทดสอบ พลังของตามันสามารถวัดได้ว่า ดึงพลังของตาออกมาใช้ได้มากแค่ไหน
มาทดสอบเหรอคะ
เออ ใช่แล้ว
ค่าทดสอบสามร้อยจ่ายแล้วเลือกห้องที่ต้องการได้เลยค่ะ จะเริ่มการทดสอบเลยหรือไม่
เออ
ระดับกาเปิดใช้งานตาของคุณคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำการจับคู่กับตัวทดสอบที่เหมาะสม มนุษย์งูคือหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูกับมนุษย์ พวกมันมีจุดเด่นที่ความเร็ว
อย่างนี้นี่เอง
เอาชนะมนุษย์งูได้สำเร็จ ต้องการดำเนินการต่อหรือไม่
อ่า ต่อได้เลย
มนุษย์งูจะโจมตีพร้อมกัน โปรดระวัง
อ่อนแอเกินไป ต่อได้เลย
เผ่ากระทิง บาบาเรียน ขึ้นชื่อความแข็งแกร่งและการโจมตีที่รุนแรง
ยังไม่พอ อย่างที่คิด มันแข็งแกร่งกว่างูก่อนหน้านี้มาก แต่มันก็ทำให้ฉันเข้าใจถึงพลังตัวเองมากขึ้นด้วย เพราะงั้นตาของเทพและอสูรนั้นมันเหนือกว่าพลังตาอื่นๆมาก ตาของวัวนี้ไม่เท่ากับรูปแบบเทพ มาดูกันว่าฉันจะไปไกลได้แค่ไหน เข้ามาอีกสิ
ผู้จัดการมาดูนี่สิคะ
เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ความเร็วของการผ่านด่านของเขา
เขาผ่านด่านได้เร็วมาก ถึงมันจะเป็นแค่ร่างจำลอง แต่ความแข็งแกร่งของมันมีถึงหนึ่งในสามของตัวจริง แต่เขาก็ยังผ่านด่านได้เร็ว
ดูเหมือนเขาจะเป็นนักเรียนที่อายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด แต่ฉันไม่คุ้นหน้าเขาเลย
น้อยกว่ายี่สิบนาที เขาเป็นผู้บ่มเพาะตาระดับหนึ่งจริงๆหรอ เธอแน่ใจนะ
ค่ะ ในเมืองจิวหมิงมีผู้บ่มเพาะตาระดับหนึ่งที่อายุน้อยขนาดนี้อยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้น นั่นฉันก็รู้จักพวกเขาทั้งหมด
ฉันจะติดต่อหัวหน้าทันที ฟู เผ่าปากวนเตาพรสวรรค์ของพวกเขาคือความเชี่ยวชาญด้านทวน สิบสองระดับที่ผ่านมา ฉันยังไม่ได้ใช้พลังของตาระดับหนึ่งเลยสักนิด แบบนี้ค่อยน่าตื่นเต้นหน่อย